โอ้โหระบบรถในเซิร์ฟเถื่อน แจ่มแจ้งอ่ะ งงดิมึงงงดิมึงขับไม่เป็นดิมึง เฮ้ย เดินค้างมาแล้ว เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ขึ้นดิขึ้นโอ้โหแม่งรถแม่งจะแรงไปไหน ไปแล้วโว้ยกูไปละ กูไปแล้วโว้ย โอ้ขี่รถได้แล้วโอ้มันฉิวเลยฉิวเลย เอาชิบหายแล้วชนรถใครวะเนี่ย เออขับดีๆเอ้ย โอ้แถวนี้แม่งเถื่อนว่ะ ดิฟก่อนดิฟโชว์สักหน่อย โอ้เจอคนแล้วเจอคนแล้วเฮ้ยยูเฮ้ยว่าไง โอ้เสียดายมันไม่มีเสียงรถว่ะ ขับไม่มันเลย โอ้แม่งโคตรมัน เอาชิบหายแล้วแม่งบั๊กเฮ้ยถอยมาถอยมา ขับไปตีตัวหนังนี่กะเว้ยมันเว้ย เฮ้ยชิบหายแล้วเออพุ่งนั่นไง นั่นไง นั่นไงชนแล้วติดจริงๆด้วย เฮ้ยถอยถอยออกมา ได้แล้วโว้ยขับไปต่อ เฮ้ยสะบัดสะบัดสะบัดแล้ว โอ้ยมีคนจอดรถทิ้งไว้ เอ้ยขอโทษนะ ขโมยรถมันนี้วะ เอารถอันนี้ไปจอดไว้ไกลแล้วขโมยรถมันเนี่ย แผนชั่วว่ะ จะลงยังไงเดียวเนี่ยไปขโมยขโมย
ไปละฮ่าฮ่าฮ่า
ชิบหายแล้วรถติด อะไรวะเราขึ้นฟุตบาทไม่ได้อะ